อุณหภูมินะครับสภาพอากาศมันยังมืดครึ้มอยู่แบบนี้นะครับทำให้ใบทุเรียนอาจจะแก่ช้านิดนึงนะครับหลายคนก็อาจจะเป็นใบเหลืองนะครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับบ่าวไทบ้านทุเรียนมุกดาหารนะครับเช้านี้นะครับก็มา ทำคลิปนะครับบอกเพื่อนสมาชิกหลายๆคนนะครับมาอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกหลายๆคนสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ถามมานะครับสำหรับทุเรียนต้นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับส่วนหลายๆคนนะครับที่มีคำถามว่า ทำไมนะครับทุเรียนเล็กมันชอบใบเหลืองจังเลยนะครับช่วง หน้าฝนแบบนี้นะครับทั้งๆที่เราฉีดไปแล้วเนี่ยเราฉีดไม่ว่าจะเป็นฉีดปุ๋ยทางใบหรือให้ทางดินเนี่ย ฉีดอยู่ก็จริงนะครับแต่ทำไมมันชอบใบเหลืองจังเลยมันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ทุเรียนใบมันเหลืองนะครับทั้งๆที่หลายคนก็ยังฉีดไปอยู่เลยและเราจะจัดการ ยังไงนะครับ และนี่คือนะครับต้นทุเรียนที่เราปลูกใหม่นะครับปลูกได้ประมาณสองอาทิตย์นะครับหลังจากที่เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้มาใส่ปุ๋ยให้เพื่อนสมาชิกชมกันนะครับนี่คือปุ๋ยที่ใส่ไปนะเป็นอินทรีย์เคมี นะครับที่ผมใช้ก็คือหกสามห้านะครับ หลังจากที่ ทุเรียนนะครับเริ่มมีการแทงยอด แบบนี้หลังจากที่เราปลูกไปนะครับ ที่เราใส่ปุ๋ยไปก็รู้ ครั้งแรกก็คือนะครับทุเรียนเริ่มยัดเริ่มรัดยอดอ่อนแบบนี้นะครับเราจะใส่ไปได้เลยนะครับถามว่าอีกนานแค่ไหนนะครับทุเรียนถึงจะแทงยอดเป็นใบ ดาบเป็นอะไรขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วจะนานแค่ไหนนะครับเรื่องนี้นะครับไม่สามารถที่จะการันตีได้นะครับเพราะอะไรนะครับ เพราะว่านะครับ อุณหภูมิสภาพอากาศในพื้นที่นะครับเนื่องจากว่ามีฝนตกอยู่ตลอดเกือบทุกวันนะครับท้องฟ้าครึ้มไม่มีแดดแบบนี้นะครับมันส่งผลให้ทุเรียนนะครับ ทุเรียนไม่ว่าทุเรียนเล็กหรือทุเรียนใหญ่นะครับ อ่า ไม่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้เนื่องจาก การที่พืชจะสังเคราะห์แสงได้นะครับมันจะขึ้นอยู่กับ สภาพอากาศเป็นหลักก็คือมีลมมีแสงแดดอ่อนๆมีมีแสงแดดมีอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ ถ้าเป็นสภาพอากาศท้องฟ้าปิดแบบนี้ถ้าปิดแบบนี้นานๆนะครับถ้าทุเรียนตั้งปีแบบนี้นะครับ ตั้งปีแบบนี้อาจจะช้าไป บ้างนะครับที่จะทำให้ทุเรียน แตกยอดขึ้นมาเป็นใบดาบ เข้าสู่ใบเพสลาด อาจจะต้องใช้เวลานานนะครับดีไม่ดีเกือบ เกือบเดือนหรือเดือนกว่านะครับเพราะว่าอุณหภูมิในพื้นที่ตอนนี้ฝนก็ตอนที่ผมทำคลิปที่ถ่ายตอนนี้ก็คือฝน ฝนเพิ่งหยุดตกอีกอย่างก็คือตอนนี้ฝนยังรินไปปล่อยอยู่นะครับ ซึ่ง อุณหภูมิสภาพอากาศแบบนี้นะครับทำให้ทุเรียนนะครับ ไม่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้นะครับเนื่องจากใบมันยังเปียกอยู่ตลอดเวลาแบบนี้พืชมันไม่สามารถที่ที่จะคายน้ำได้ถ้าพืชมันคายน้ำไม่ได้ ปุ๋ยอะไรที่เราใส่ไปให้พืชมันก็จะไม่สามารถที่จะดูดขึ้นไป ได้นะครับอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับถามว่าถ้าอุณหภูมิสภาพอากาศมันเหมาะสมมีมี ถ้าฝนหยุดตกและมันมีแสงแดดขึ้นมาอาจจะทำให้ทุเรียน โต โตดีนะครับ และนี่เป็นอีก หนึ่งต้นนะครับต้นนี้ผมจะปลูกเป็นต้นคู่นะครับเป็นต้นคู่นะครับเนี่ยตรงเมล็ด อาจจะโน้มเข้ามาหากันให้มันโตก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูอีกทุเรียน โตนะครับทุเรียนสิบเดือน หลายคนชอบ ถามกันมาว่าทุเรียนเล็กทำไมชอบใบเหลืองจังเลยแก้ปัญหายังไงไปดูกันนะครับ และนี่คือนะครับ ทุเรียน อายุสิบเดือนเต็มนะครับรู้สึกว่ามองไปแบบนี้เพื่อนสมาชิกจะสังเกตเห็นว่าทำไมทุเรียนใบมันเหลืองนะครับ ใบมันเหลืองเนื่องจากใบมัน กำลังจะแก่นะครับมันยังอยู่ในเพสลาดที่เต็มที่และกำลังจะแก่นะครับ ถ้ามันเป็นใบแก่แล้วถามว่ามันจะเหลืองแบบนี้ไหมนะครับ มันก็จะมีโอกาสเหลืองแบบนี้อีกนะครับเนื่องจากอะไรนะครับ เนื่องจากเราไม่สามารถที่จะฉีดปุ๋ยทางใบให้ได้ ได้เลยเพราะอะไรเหมือนกับที่ผมอธิบายในต้นคลิปให้ฟังนะครับว่า เหตุที่เราฉีดปุ๋ยทางใบไม่ได้ก็เนื่องจากว่านะครับ อุณหภูมิในพื้นที่นะครับฝนตกอยู่ตลอดนะครับตกเกือบทุกวันนะครับท้องฟ้าปิดแบบนี้ถ้าเราฉีดไปปั๊บเนี่ย ฝนมันตกมา ก็เท่ากับว่าเราไม่ ไม่ได้ฉีดนะครับดังนั้นเราก็ ปล่อยไปตามสภาพนะครับแบบนี้นะครับถามว่ามันเป็นอะไรไหมมัน มันก็ไม่ได้เป็นอะไรกับทุเรียนหรอกครับแต่มันทุเรียนมันจะดูลักษณะเป็นใบเหลืองๆแบบนี้นะครับ ใบเหลืองๆแบบนี้มันมันดูไม่สวยเท่าไหร่นะครับใบมันจะเล็กเนื่องจาก เหมือนที่ผมพูดอธิบายให้ฟังนะครับ เรา เราฉีดไปฝนก็ตกนะครับดังนั้น ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับถ้ามีโอกาสมาเหมาะหลายคนก็สงสัยว่าทำไมไม่ฉีดตอนที่อ่า มันยังฝนมันไม่ตกนะครับอ่าอันนี้คือคำถามที่ดีนะครับ ทำไมไม่ฉีดช่วงฝนที่ตกนะครับช่วงฝนที่ตกช่วงฝนที่มันยังไม่ไม่ตกนะครับใบมันยังอยู่ในระดับเป็นใบใบใบดาบอยู่เลยนะครับใบดาบหรือช่วงมันกำลังจะจะตั้งปีนะครับ ซึ่งช่วงเวลานั้นที่เราฉีดไปนะครับ ฉีดไปประสิทธิภาพการฉีด มันก็ไม่ดีเท่ากับเราฉีดช่วงใบเพสลาดที่มันกลางเต็มที่นะครับเราฉีดไปประสิทธิภาพมัน มันก็จะไม่ได้ดีช่วงใบเพสลาดนะครับดังนั้นพอมาเวลามันเข้าเป็นใบเพสลาดเสร็จปั๊บเนี่ย ปัญหาก็คือฝนนะครับฝนตกชุกแทบทุกวันท้องฟ้าปิดนะครับท้องฟ้าแบบนี้นะครับมาดูครึ้มๆแบบนี้นะครับเพื่อนสมาชิกครับ แบบนี้นะครับ ครึ้มๆแบบนี้เนี่ย เราฉีดไปปั๊บเนี่ยฝนก็ตกไปปล่อยแบบนี้ ตลอดเวลานะครับ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะฉีดปุ๋ยทางใบได้เลยแม้แม้กระทั่งพวกยากำจัดเชื้อรายายากำจัดแมลงอะไรต่างๆเนี่ยที่เราฉีดไปเนี่ย ประสิทธิภาพมันก็ ไม่มีเลยนะครับดังนั้นเราก็เพื่อนสมาชิกมือใหม่ทุกท่านก็ ติดตามสถานการณ์พวกอัปเดตฝนฟ้าอากาศคำนวณนะครับ ให้ดีนะครับว่าช่วงไหนที่เราจะ ฉีดจะอะไรได้นะครับ นะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับทุเรียนต้นนี้นะครับช่วงที่เหมาะที่สุดนะครับสำหรับการฉีดทางใบนะครับฉีดทางใบไม่ว่าจะเป็นพวกฮอร์โมนต่างๆนะครับก็คือระดับใบช่วงระดับประมาณนี้ครับ นี่ครับ ช่วงใบเพสลาดแบบนี้นะครับ ปัญหามันก็ติดอยู่ก็คือนะครับ เราฉีดไปฝนมันรินฝนมันตกแบบนี้ นะครับ เราฉีดไปนะครับมันก็ไม่ได้ประสิทธิภาพเหมือนเดิมนะครับหลายคนก็จะเลือกมามามาฉีดช่วงระยะใบมันเป็นใบดาบแบบนี้นะครับ มันเป็นใบดาบแบบนี้ถามว่ามันฉีดได้ไหม มัน มันก็ฉีดได้เหมือนเดิมครับมันก็ฉีดได้เหมือนเดิมแต่ประสิทธิภาพการฉีดมันมันไม่เท่ากับใบ ระยะใบแบบนี้ครับระยะใบแบบนี้จะดีที่สุดในการฉีดนะครับ แต่เหมือนกับต้นคลิปที่ผมอธิบายฟังว่าก็คือนะครับ เราฉีดไปเนี่ยมันจะติดปัญหาตรง เนื่องจากฝนนี่แหละครับฝนตกไปปล่อยแบบนี้ทั้งวันมันอ่า มันไม่ได้ตกแรงหรอกนะครับแต่ แต่แต่มันจะรินเป็นฝอยแบบนี้เราเราฉีดไปประสิทธิภาพการฉีดมัน มันก็ไม่ได้ผลนะครับดังนั้นนะครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกครับควร มีการบริหารการจัดการนะครับ เวลาการฉีดนะครับส่วนต้นนี้นะครับก็อายุสิบเดือนเหมือนกันนะครับเป็นกิ่งข้างนะครับก็มาอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกชมกันถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับช่องบ่าวไทบ้านทุเรียนมุกดาหารครับเป็นความรู้ดีๆสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ปลูกทุเรียนมือใหม่ครับปลูกไม่เยอะนะครับคิดอยากจะปลูกกินเองนะครับ ติดตามได้นะครับขอบคุณครับ